สวยมาก ฉันแบบนี้เลย
ท้องอ่ะ
สองอ่ะ ตอนนี้ไม่ได้
เอากินใช่ไหมเล่นตัวนี้
ชอบลองดัง
ไปทำงานมาหลัง
ถ่ายรูปนะ ถ่ายพี่ดาก่อน
ที่ห้าเปลี่ยนไปนะ ที่นั่นที่หมด มาเลยนะ
ถ่ายไปครับ
เออ
ขอบคุณนะคะมาที่มา
เนี่ยต้องหันหน้าเดินไปถ่ายใหม่ดิ
ไม่มีแถวมีแถว
แม่
มีแถวต่อไปที่มัน
ใส่คอนแทคเลนส์ด้วยทำฟันไหนก็จำไม่ได้
ขอตอนที่ให้เป็นเพื่อนทำตัวให้เรา
อะไร
แล้วตอนแถวนี้นะคะให้ต้นที่ให้เราให้เราจะยืนถ่ายรูปเวลาได้ เขาอนุญาตให้เรายืนที่ไหนก็ได้เขาอนุญาตให้เรายืนถ่ายรูป เป็นเจ้าของห้างค่ะ
อันนี้ถ่ายเลยค่ะไป ให้เดินอยู่ ไปครับ
โอเคค่ะต่อเลยค่ะ หลังให้แต่งระวังค่ะนะแต่งไม่ดี โอเค
จ้า
โอเค ขอบคุณทีนี้ เรียบร้อยนะคะ พยายามเนาะ มีแถวอีกไหมคะมีใครต่ออีกไหมเอ่ย โอเคค่ะคนไหนไม่ใช่ไหม
ขาเริ่มสั้นเลยขาเลย
ขาสั้นแล้วอยู่ข้าวที่มันข้าวเลย
ให้หิวข้าว
น้องไก่ไปหนึ่งคำเขาเรียกขึ้นไปดู
แต่อยู่3 วัน
โอเคนะคะได้เลยโอเคค่ะ
ก็หวยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
สู้จะคิด
ให้ใครให้ใครไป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 แถวหน่อย
สองห้าเบอร์สวย
ที่สุดแค่แถวแล้วนะแค่แถวนะ
พี่อยู่ไหนวะพี่ไปตรงแยกสว่างใช่ไปแยกของ
แค่แถวแล้วนะ
เอาเร็ว
ใช่ พี่อยู่ไหนพี่ไปเร็วลูก
โอเคนะ
รีบมากเลย ได้แล้วมา
เอามาลูก
เฮ้ย
สั่นขาสั่นแล้วค่ะ
ได้นะคะ
คนหนูก็สั่นแล้ว
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ได้ค่ะมา
ดีแล้ว ดี
มองได้ค่ะมองไปได้ค่ะพี่
ได้ได้ได้
อ่ะครับต่อไปเลยครับค่ะห้าคนสุดท้ายค่ะห้าคนสุดท้าย
ได้ได้ได้
มาถ่ายได้ไหมคะ
ไอ้รออะไรอยู่เอ่ย
พี่คะตายหนูถ่ายนะ
รออะไร
เป็นแค่คะแนน
คะ
เจ้าเขา
พี่เกียรติ ไม่เราก็เขียนเรื่อง
ตีมาต่อง่ายกว่า
สอง
ได้ได้มาต่อฝั่งนี้เร็วแล้วก็เป็นสุดท้ายแถวนี้แล้วนะ
สอง สองสาม ไม่มองพี่เลยไม่มองพี่จ้าหนึ่งสอง
โอเคครับเรียบร้อยครับสุดท้ายแถวนี้นะขาสั้นแล้ว
ฟังฉันไม่มีเราเลย
หนึ่ง
สองสาม
โอเคครับ
ได้เดี๋ยวกันนะคะหนึ่งสอง
ห้าคนสุดท้ายแล้วค่ะมา
ถ่าย
หมดแค่นี้ค่ะหมดแค่นี้แค่แถวละ
ถ่าย ถ่าย
โอเคครับ
ถ่ายเนี่ย
เปิดกล้องรอเลยนะเปิดกล้องรอเลยนะกล้องไหนรอเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณจ้า
พี่ไก่ไปแล้วค่ะ
โอเคครับมา
เดินทางปลอดภัย
ห้าคนสุดท้ายห้าคนสุดท้าย
เป็น10 คนแล้วค่ะจ๊ะ ใช่ลูก
โอเคครับเดี๋ยวที่นี่แล้วผมแค่นี้แล้วหมดแล้วหมดแล้ว
แม่พี่ไปนำแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว โอเคครับหนึ่งสองสาม
พี่ต้องตอบแหละพี่จะตอบตาเลยนะ
ขอบคุณครับ สี่คนสุดท้ายสี่คนสุดท้าย
เร็วหนึ่งสอง
ต่อเลยครับ โอเคครับต่อเลยครับ
ได้
โอเคครับผม มาแล้วมาแล้ว ผมต้องยังครับผมต้องยังโอเค อันนี้ควรนิดนึงนะครับต้องไปแล้ว
อะไรนะ
พูดนะครับ
ใช่สู้
ยิ้มให้ครับยิ้มให้ครับติดยิ้มแล้วผมกันครับ ครับผมบ๊ายบาย
โอเคขอบคุณครับผม
ไปแล้วไปแล้ว นะครับเจอกัน
ครับต่อไปเลยครับต่อไปเลย
เราไปลงที่ของต้องไปที่ไหน
เรียบร้อยสุดท้ายตามมา
ท้ายแจ๊
สุดท้ายแล้วเลย
ไปเร็วเร็ว
ไป
จ้ามา
พี่นกไอ้พี่นกพี่
ใครเอ่ยใครเอ่ยโอเค
หนึ่งสอง
มาด่วนครับด่วนครับด่วนครับ หนูมาหนูพี่แฝงน้องผู้หญิง
แล้วส่งให้ดีเลย
ด่วนลูกหนูหนูมาเลย
ไอ้ขอเรียกไปค่ะ
มา ดูลูกไปเลยหนึ่งสองสาม เอ๊ะ
ไอ้ขอเดี๋ยวไปได้ไหมจ๊ะ
สุดท้ายนะครับ
อ๋อไปแล้วค่ะ
น้องนี้ค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับ
ไอ้จ๋าเฉยๆแป๊บนึงนะจ๊ะหนึ่งสองสาม
กดสั่นได้ไหมจะไปกินข้าวขาสั่นแล้ว
โอเคครับขอบคุณครับไป
มาด่วนนะครับหนึ่งสองสามไป หนึ่งสองสามโอเคครับขอบคุณนะครับ ใช่
ตรงไปต้องพูดเลย
โอเคครับขอบคุณนะครับ